ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้อีสานออนซอน Channel นะครับจะพาท่านผู้ชมมาที่ร้านโนนสุวรรณพันไม้นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งก็เป็นร้านที่เพิ่งจัดตลาดนัดบอนสีนะครับไปหมาดๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คราคาของบอนสีนะครับซึ่งเป็นไม้มงคลที่อยู่ในกระแส ซึ่งตอนนี้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเลยนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมกด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ ครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเช็คราคานะครับบอนสีตัวแรกกันเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับที่เห็นเป็นใบลายๆสีชมพูนะครับนี่คือสีเบญจรงค์นะครับเป็นบอนสีกอใหญ่มากๆเลยนะครับสีสันสวยงามนะครับ เส้นใบกระดูกใบนี่ชัดเจนนะครับกอนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับกอใหญ่มากๆนะครับถ้าซื้อไปนี่สามารถใช้ทำแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ และก็ที่อยู่ตรงกลางนะครับที่เราเห็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เงากวนอูนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ถัดจากเงากวนอูนะครับที่เห็นเป็นกอนะครับ อันนั้นคือตะละแม่กุสุมานะครับ สามพัน บาทนะครับ ครับมาชมฝั่งนี้กันต่อนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนี่คือสีบุรีรัมย์นะครับบอนสีประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สีสันของใบนะครับลวดลายนะครับจะคล้ายกันกับผ้าสิ้นตีนแดงนะครับซึ่งเป็นผ้าสิ้น ประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เลยตั้งชื่อให้บอนสีนี้ชื่อว่าบอนสีสีบุรีรัมย์นะครับ ราคาก็มีตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่คือสีบุรีรัมย์นะครับบอนสีประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสีสันสวยงามนะครับ นี่ราคาหลักพันนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นปีกกินรีนะครับ สองพัน บาท หกร้อยห้าสิบ บาทก็มีนะครับชายชน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสอพิญญา สองพัน บาทหนุมานอมพระพา สองพัน บาทนะครับพระนารายณ์ สองพัน บาทหงสุวรรณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีนางไหมนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับดาบฟ้าฟื้นนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นางไหมฝั่งนี้นะครับอัดกระถางนี้นะครับ สองพัน บาทนะครับ ถัดจากนางไหมเข้าไปด้านในนะครับนั่นคือขุนศรีวิชัยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ใบสีเขียวเข้มนะครับแซมกับสีแดงนะครับสีชมพูนะครับนี่คือขุนศรีวิชัยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นใบลายๆเขียวๆเหลืองๆอ่อนๆนะครับอันนี้คือเสือพานนะครับกระถางนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดลงมาจากเสือพานนะครับใบสีชมพูขอบเขียวนะครับนี่คือเสาสันกำแพงนะครับ สี่พัน บาทนะครับบอนสีของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กระดูกสีแดงเข้มชัดเจนเลยนะครับขอบใบจะสีเขียวนะครับ ตรงกลางจะสีชมพูนะครับนี่คือเสาสันกำแพงนะครับ นี่คือบอนสีนะครับที่อยู่ในร้าน โนนสุวรรณพันไม้นะครับที่เรามาเช็คราคากันนะครับเสือพานนะครับ มาเช็คราคาฝั่งนี้กันต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับ สองร้อยบาทต่อกระถางนะครับ ถัดจากถุงเงินถุงทองนะครับก็จะเป็นมหานครนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบอนสีขนาดเล็กนะครับไซส์เล็กนะครับ มหานครสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ บับเบิ้ลก็สามร้อยห้าสิบบาท เงากวนอูนะครับ ที่อยู่ด้านขวามือนะครับป้ายเขียวๆนะครับอันนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเงากวนอู นะครับถัดมาฝั่งนี้นะครับ ที่เราเห็นด้านในป้ายสีแดงนะครับนั่นคือไก่ตัวงามสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ที่เห็นป้ายขาวๆเล็กๆด้านหน้านะครับนี่คือดาวเคียงดินนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อกระถางนะครับ และที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับที่เห็นกระถางสีน้ำตาลนะครับ นี่คือ อะโรคาเซียนะครับ Silver Dragon นะครับกระถางละสามร้อยบาทนะครับ มีหลายกระถางเลยนะครับ อะโรคาเซีย Silver Dragon นะครับ สามร้อยบาทต่อกระถางนะครับ ครับถัดจากอะโรคาเซีย Silver Dragon นะครับก็จะเป็นอะโรคาเซีย Black Velvet นะครับอันนี้กระถางละสามร้อยบาทนะครับ จะกระถางใหญ่กว่าอะโรคาเซีย Silver Dragon นะครับกระถางใหญ่กว่าใบใหญ่กว่านะครับแต่ราคาเท่ากันนะครับ นี่คืออะโรคาเซีย Black Velvet นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนี่ก็คือแก้วสารพัดนึกนะครับ ใบใหญ่ยาวสวยนะครับ กระดูกใบเส้นใบชัดเจนนะครับแก้วสารพัดนึกนะครับก็เป็นไม้ประดับที่ ได้รับความนิยมในขณะนี้นะครับกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นออมเพชรนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อกระถางนะครับ ถัดจากออมเพชรนะครับก็จะเป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะครับสองร้อยห้าสิบบาทต่อกระถางนะครับใบเขียวๆขาวๆนะครับมีลายจุดสีแดงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Postman Joiner นะครับแปดร้อยบาทต่อกระถางนะครับ ด้านล่างมาก็จะเป็น Super Pink สองร้อยบาทนะครับแล้วก็ Bubble สามร้อยห้าสิบบาทต่อกระถางนะครับ นี่คือบอนสีนะครับ ที่อยู่ในร้านโนนสุวรรณพันไม้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือราคาบอนสีนะครับที่อยู่ในร้านโนนสุวรรณพันไม้นะครับที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ในระหว่างที่ผมเช็คราคานะครับก็มีลูกค้าเข้ามาในร้านนะครับเพื่อเลือกซื้อบอนสีนะครับไปปลูกที่บ้านนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่านะครับกระแสนะครับความนิยมในการปลูกบอนสีในอำเภอโนนสุวรรณนี่ กำลังเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ สำหรับร้านโนนสุวรรณพันไม้นะครับก็เป็นร้านจำหน่ายนะครับไม้ดอกไม้ประดับที่มาตรฐานนะครับ มีชื่อต้นไม้ชื่อราคาชัดเจนนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับในการปลูกบอนสีนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับที่ร้านโนนสุวรรณพันไม้แห่งนี้นะครับ ครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนี่คือสีบุรีรัมย์นะครับบอนสีประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สีของใบลวดลายนี่สวยงามมากเลยนะครับคล้ายกันกับผ้าซิ่นตีนแดงนะครับซึ่งเป็นผ้าซิ่นประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอ้ สี่พันห้าร้อย บาทเลยนะครับสำหรับ บอนสีต้นนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือราคาบอนสีนะครับซึ่งผมได้มาเช็คราคาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะครับ ซึ่งอยู่ที่ร้านโนนสุวรรณพันไม้นะครับอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอีสานออนซอน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ